เอ้ย yo hello guys what's up ดูสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI แล้วก็อยู่กับเกม The Forge ขุดแร่ตีอุปกรณ์กันอีกแล้วครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะมาทำ quest ใหม่กันนะ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับสัก quest เดียว ผมก็จะมาทำในคลิปนี้เลยนะทุกคน โอเคสำหรับจุดในการทำ quest ใหม่อยู่ไหนครับ ก็ทุกคนเห็นอันนี้ไหมนี่ปกตินะทุกคนจะมาเดินเล่นที่ประตูอันนี้ใช่ไหมครับ ให้ทุกคนอ่ะก่อนจะถึงนะ นี่มันจะมีโซนใหม่ครับ ก็ให้ทุกคนนะครับเดินเข้าไปข้างในได้เลย แล้วก็เดินเข้าไปคุยกับไอ้ตัวนี้ครับ นี่ซึ่งผมเนี่ยก็คุยกับมันละ ก็เห็นไหมมันโยนอะไรอยู่ <laughs> ซึ่งมันโยน Demonite อยู่ใช่ไหม ก็นี่เลยครับ สังเกตที่ quest ดู มันต้องการ Demonite ผมนะครับ3เม็ด ก็ผมยังไม่ได้เอาไป craft ชุดเกราะเลยนะ โดนมันปล้นแล้วครับ3เม็ด อ่ะ ผมก็จะลองส่ง quest เลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะ กดคุยไป แล้วก็อันแรกครับ ไม่รู้ว่ามันมีหัวข้ออื่นหรือเปล่า ผมก็กดมั่วๆ บอกตรง <laughs> มั่วเลย อ่ะ I have the demonite ใช่ไหมอ่ะ ผมก็กดเลยครับ ว่าเรามีนะ โอเค มันเอาไปแล้วครับทุกคน มันเอา demonite ให้ผมไปแล้ว แล้วมันก็ให้กุญแจผมมานะ โอเค มันบอก thanks น่าจะเอาไว้เปิดประตูข้างๆนี่แหละ ผมคิดว่างั้นแหละ นี่สำหรับกุญแจนะครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับ กุญแจเนี่ยมันเหมือนกุญแจประตูกอบลินเลยนี่หว่าทุกคน กุญแจเดียวกันเลยครับ แค่เปลี่ยนชื่อ <laughs> ใช่ กุญแจเดียวกันเลย อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเปิดประตูกันดีกว่าครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอประตูนั้นแหละ มาครับทุกคน เตรียมตัวพร้อมแล้วก็เปิดเลยครับ นี่ เปิดแล้วอ่ะ คนอื่นเข้าได้ปะเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย 500,000 อ๋อ มันก็คืออันที่เขาบั๊กเข้าไปกันใช่ปะเออ ใช่ครับทุกคน หลายๆคนเนี่ยได้มาใช้แล้วนะครับ เหมือนอัปเดตที่แล้วเนี่ยก็คือเขาจะหาวิธีนะครับบั๊กกันเข้าไป แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้บั๊กเข้าไปนะ ต่อให้ผมบั๊กเข้าไปได้เนี่ย ตังผมก็ไม่มีครับทุกคน ตังผมก็ไม่มีนะ เออ เดี๋ยวเราลองมาเช็ค stat กันนิดนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับ stat เนี่ย โอ้โห power 180อะทุกคน แต่ว่า speed เนี่ยมันจะโดนลดนะครับ ซึ่งที่ขุดอันนี้เนี่ยก็คือมันจำเป็นนะครับที่จะต้องใส่อะไรนะ ใส่อะไรวะ ใส่ rune speed เออ นั่นแหละครับทุกคน แล้วก็ค่า luck นะครับ บวกที่47.5 นะทุกคน แล้วก็ใส่ rune ได้ 3 ช่องเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย อัด rune speed 1อันก็ได้นะถ้าสมมุติว่าทุกคนนะครับมี rune speed อ่ะก็อัดไปสักอัน2อันก็ดีนะ หรือว่าจะอัดอันเดียวก็ได้ครับที่เหลือไปอัด power หรือจะไปอัดโชคก็ได้แต่ผมมองว่าน่าอัดโชคกับ speed นะครับเพราะว่า power ของมันเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยยังไงก็ต้องอัด speed ครับเพราะว่า speed มันโดนลดลงไปเนาะแล้วก็ 500,000 นะทุกคน ฟาร์มเงินมานะครับแล้วก็มาปลดล็อกกันได้ โอเคสำหรับอัปเดตนี้นะผมมองว่าก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละมาครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราลองมาเทียบกับไออันที่เราใช้อัน120,000กันหน่อยละกัน 120,000เนี่ย damage 115นะครับแล้วก็ luck 50 luck จะเยอะกว่าแต่ว่า damage น้อยกว่าแล้วก็ speed มากกว่านะครับเป็นรองอย่างเดียวเนี่ยก็คือในเรื่องของ damage แต่ถ้ามีปัญญานะครับก็นี่เลยครับทุกคน 500,000 จบจบ Demonic pickaxe นะครับมาจัดกันได้แล้วทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่มีปัญญานะครับมา เอามารีวิวให้ทุกคนดูแต่ทุกคนก็ได้เห็น stat ไปแล้วล่ะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบหรือมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย